วันนี้ก็ไว้พี่ก็ได้จ้อยเอาปูนจะเอาเข้าไว้ในพี่มันพ้นศีรษะปูนเอามาพี่ปูน มาพี่ในพี่ พ้นศีรษะใส่เอาไว้หันหน้าเด้งปูนไว้นี่ งา ฮะ เฮีย อ่าชี้แจงให้ เอฟ ซี หูนำกัน
จะว่าจะว่าบ่ทันได้ใช้เนาะ
แม่นจังน้อยว่าสิว่าอ่า
โอ้ย
เอาปูนไปคือบ่เอามาใส่จักเทื่อว่าสิว่า อันนี้เพิ่นเอามาใส่แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจังน้อยจะให้เพิ่นแบกไป ให้เพิ่นเอานั้น เฮาสั่งเงินเฮเฮกับทรายอย่างละครึ่งนะคือสิพออยู่หรอกเนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีนึงมาพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะ ซื้อทรายกับหินเข้ามาอ่าเทหน้าบ้านน้องจ้อยเพิ่มอีกพี่น้องเนาะอย่างไรก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะ มาปูนเปิด เทลง มา พี่รถ เฮ้ มา เอาอันปูนลงก่อน ปูนเอาหินลงก่อน เทก็เข้าไว้ใน วันนี้ก็ไว้พี่ก็ได้จ้อยเอาปูนจะเอาเข้าไว้ในพี่มันพ้นศีรษะปูนเอามาพี่ปูน มาพี่ในพี่ พ้นศีรษะใส่เอาไว้หันหน้าเด้งปูนไว้นี่ งา ฮะ เฮีย ถ้าเจ้าแหวกไปพุ่นช่องลูกเด้อ แหวกไปดังนั่นช่องลูก
ผมก็สองสอบวะ
เลย มาสั่งมาเพื่อ ลองสอบ
สอบพอดี
คุณลงมาอันชาว
ทางทางในบ้านทางในบ้านเพิ่นเอง
ทางในบ้านเพิ่นเอามาให้บ่
โดย
อ๋อโดยโดย เพิ่นมาแทนเด้อ เอฟ ซี เนาะอ่า
อ่าเพิ่นเอา
อันนี้คือว่าปูนของน้องไม้สองศอบที่ว่าลุงให้เพิ่นมาเอาตอนนั้นเนาะ
เออ
อ่าชี้แจงให้ เอฟ ซี ฮู้นำกัน
เป็นว่าเป็นว่าบ่ทันได้ใช้เนาะ
แม่นจังน้อยว่าสิว่าอ่า
โอ้ย
เอาปูนไปคือบ่เอามาใส่จักเทื่อว่าสิว่า
อ่า
อันนี้เพิ่นเอามาใส่แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจังน้อยจะให้เพิ่นแบกไป
อ่า
ให้เพิ่นเอานั้น เฮาสั่งเงินเฮเฮกับทรายอย่างละครึ่งนะคือสิพออยู่หรอกเนาะ
พออยู่แล้ว
เทไป ปูนตัวนี้อ่ะสิบ
มา
สิบลูกจำลุงบอกกันนะมันก็สิสิบเอ็ดทางตัวนี้ คือสินะ
ตอนตอนแรกซื้อมีความขับนี่จัดการเลยเป็นหยังนี่
ฮะ
ว่าจัดการเทเลยแล้วแหละสร้างสร้างปูนก็บ่ได้มามื้อนี้เนาะสร้างเลย
สั่งเด็กเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นน่าสิเป็นเด้อ มื้อนี้มื้ออื่น น่าสิบ่ได้มามื้ออื่นเฮาก็บ่ได้มา
เอาอีก
อ่าแม่นเป็นเคยเขาเจ้าได้ไปเฮ็ดกินเด้
งานแก่
แม่
ทีนี้เพิ่นเว้าอยู่
กินน่ะ
เป็นยังลังลงวันนี่เพิ่นลงลงอยู่
โดย บ่ได้มาดอก คำว่าอันก้าวอันนั้นก็จัดการเลยก็ได้ ผู้ดีผู้ดีได้
คือเพิ่นน้องจ้อยพักพักผ่อนแล้วบ่
มือเพิ่นมาจังอันนั่นเนาะมือเพิ่นมามันจังแห้งเนาะ
แม่นเพิ่นมาสิทางให้เพิ่นเฮ็ดสำบาย
นี่ อืม
อยากลองบ่ ว่าคือคืออย่างแข่งแดดคือจะโยกอยากลอง
อยากลอง อยากลองแบกบ่
เอาแม่
<laughs> อย่าได้คอหักได้เนาะหย่อลงบ่คือเขาได้เนาะเพิ่นแบกคู่มือเพิ่นบ่เป็นหยังได้เพิ่น
เออ
คือเฮาเว้าได้ มันบ่คือชุมเพิ่นได้ เออ
มันได้แดดเนาะ
แดดแห้งร้อนขึ้นก็นักเพราะว่ามันอายขี้ดินขึ้นเนาะ
นักกว่าเก่า
เออ
นักกว่าเก่าสิบเท่า
มันสิตกอีกบ่จากมือนี่เนาะ ปกติมันอยากซ่อนนะฝนตก ฮอดขวบเก่ามันอยากเอาแล้วเด้
ตกมันบ่ล้มดอกบัด
ฮะ
บ่ล้มดอกบัดมีแต่คนกับผ้าแตก
บ่
รอบสอง ให้มันผ่าผ่ารอบนึงบ่ล้มดอกบัด
ผ่า
ผ่าเด้ฝนตกวานนี่เออ
<laughs>
แต่จะมุ้งเมื่อบ่ฝนตกวานนี่เฮ้ย
องจ้อยกับไปบ่กันหมู่คืน
โดยสามคนน้องดาวสีทอง
อ๋อ
ได้เก็บเป็นของ
ใจกบบ่
กบสามตัว
เออ
เป็นได้ลงจอยหาการกบการเขียนได้นะ
เนาะ การได้เนาะ
ได้ มีคนมีมีผู้ได้ก็ได้นะเพิ่น
เออ อืม หูจักใครได้จะหูจักตากบตาเขียด
เขียน
โอ้บางคนจำนี่บ่ได้จักได้ตากบตาเขียด
สู่ส้นเป็นช่วงอยู่น้ำพอแท้
อืม อืม
หาการกบการเขียนให้พอไปหาเอาข้าวเอาน้ำมากินนั่นแหละ
อืมพอได้ไปแลกหมู่เนาะ พอได้ไปแลกหมู่นั่น
คนเรือนมีเป็นตัวทองพอได้เลยสนใจ
เลย ไปยังยังเดืออีกชอบหนึงบอกเพิ่นเอาไปพุ่นเด้อ เอาไปห้องน้องไม้
มัน
โอ้สายไฟช็อตมันใหม่ตัวนั้นติ ใหม่ลามไป มันสิเทิงบ่บัดนี้สายไฟมาเฮือนน้องไม้
เป็น
เอาไปพุ่นเด้อบัด เห็นบ่
ไปตลาดเลยไปเขา
เห็นบ่สองชอบนะไปพุ่น
เขากินไว้ของน้ำนะ
เออเข้าไว้ห้องน้ำรถ
มันมีแผน
เออ เข้าไปไว้ห้องน้ำคือว่ามันจังบ่นะ
เราเราเราก็ได้ใส่เนาะ
แม่นแม่น แต่หน่อยมันสิ
บ่ได้คือเหือมือ
เดือนละ
ฮะ
มันเดือนแล้ว
เดือนอีกแล้ว
<laughs> เดือนเป็นวันจันทร์บัดนี้เพิ่นว่าเนาะ เอาเราคือไปย่อไปไกลแท้น่ะ อีกเนาะขับรถไปพุ่นอีก โอ้ย ฮอนแลดพี่น้องบ่ได้เข้าไปใกล้ <laughs> ไปห้องน้ำพุ่นแน่บัดนี้มันจังบ่นั่น เออหอน เทบางพุ่นก็ได้เนาะให้เพิ่นถอยมาได้ให้เพิ่นเทพี่ บางมันอันนั้นเนาะ
โอ้ยผมเป็นเงินนะ
ฮะ
ตอกแค่นี้ก็ได้
มันยันบ่เบิดมันสิบ่ตันทางบ่
มาแล้ว
เออมันบ่เบิดแล้วจักหน่อยมันสิตันทางมะ
ยับยับไปพุ่น
เทอยู่พี่ จ้อยมาเก็บนี่ไงมันเทลงนี่ด้น จะหน่อยสิตันทาง เก็บไปยับไปพุ่นอีกจะหน่อย เก็บนี่ เทลงนี่เลย เออ เมื่อไรเราชนลักไฟ <laughs> เข้ามา ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงตรงตรง ตรงมาเลยนี่ เฮ้ย นุ่นคอคือเก่ารถเรา น้องจ้อย คอเก่าแล้วรถชายคอ <laughs> พ่นพ่นค้อนน้ำหัวหน้าเจ้าผู้ มาได้เอาค้อนพุ่นค้อนตีน้ำเพิ่นพุ่น ยินบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ขอไล่มันพุ่น <laughs> โอ้ โอ้น้องจ้อยเอาไหมน้องจ้อยไปยืมน้ำเราเห็ดไหมน้องจ้อย เออ <laughs> ไปจังหน่อย พอ เออ อืม แล้วบัดนี้ ปลาฮ้อนนะดิ อืม คิดว่าเพิ่นสิบ่มา เมื่อป้าได้วะ มาแล้วเพิ่น
เรียกซ้ำเนาะ
เอ้ย
สี่โมงห้าโมงเดี๋ยว
มีเงินน้อยทอนลุงทำทับก่อน เออ เออเด้อฮ้อนอะดิเนาะ หนักกว่าเก่า เนี่ยคำมาบ่ได้อัน เทบ่แดงก็มื้อเช้าก็พากันเท มื้อเช้าก็พากันเทรถเฮาบ่มาก็เทรถแหละ
เฮ้อ เออ
เออมัน พอเฮาก็คาเวียก
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
ปิ้งไก่
กินไก่ เอาสองคน
ฟ้าฮ้อนฮ้อน แดดแห้งอะดิ โอ้เด้อ ฮ้อนแห้ง
แดดแดดมันเอาได้แดด
โดย
ฝนตกฝนตกมันแดดเนาะว่ามันจะเย็นมันยังร้อนเด้ <laughs>
ฮ้อนแห้ง มีแต่ลุงไล่เบิ่งคำว่ามันนั่นปูนคำมันเดือกับปะไว้ ยังจะมีแนวเฮ็ด อ่าไล่เบิ่งเฮา
เทนี่ซึ่งหัวกระไดออกบ่
แม่
ถึงได้หัวทั่วตัวนี้ก็ซึ่งนี้
เออ แม่ พอมันบ่เปื้อนบ่หยังบัดเวลาเฮาขึ้นหัวคันไดหั้นนะ
อืม
มันแบบว่ามันยันมันเปื้อนมันหยัง เพื่อนน้องจ้อยนี่ปลอดภัยเนาะบ่ได้หัวน้องจ้อยเนาะ
โดย
ปลอดภัย บ่ได้หัวได้หยัง เอ่อหลังคาตัวนี้มันมีแต่น้องเสือทองกับเอ่อช่างพุทธเพิ่นยิงบ่หัวหรอก มันคำหลายคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน่ะมันอยากหัว
หลายคนละหลายคนยิงญาติกันยิงเนาะ
แม่นคำหลายคนผู้นี้ก็ว่านั่นนี่
บางคน
อยากหัวคำหลายคน อืม โหนเฮงพี่น้องเนาะ อยากเป็นน้องได้จะช่องรถเนาะใส่ข้างเฮือนน้องไม้
อืม
เป็นน้อง
พอดีแล้วให้ลูกลูกเราลงลงเล่นน้ำ
<laughs> ฝนตกยามมาติเด็กน้อยก็มันน้ำตะลุกขี้ต้มนี่เนาะ
อ๋อ เห็นเราออกมาอยู่สิบอกเรา บอกเราหาขุดขุดดินในคะนาแล้วใส่
แถวแถวนี้เนาะอยู่มามือเด็กมือหน่อยเนาะ
เล็กมาน้อย
ให้เราออกมาอยู่ก่อน
เราออกมาอยู่ก่อนสิบอกเรา บอกเราแล้วถมถมพอมันหาไป อ่างอยู่ก็บ่ให้มันอ่างหลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้อ่างเยอะจน
ผมพอ
<laughs> เด็กน้อยคานลิ้นแล้วลูกเรายังมักลิ้นน้ำเนาะ
โอ้ยดินแต่น้ำขี้ต้มตลอดแล้วมันนั่น เออตะ
อ๋อเด็กน้อยก็ชุกเลยท่านใดก็ได้
<laughs> อืม
อ๋อเถอะแก่ขนาดเลย อยู่ก็บ่ได้อยู่เนาะฮ้อนฮ้อนพิเศษเลย
แม่ มัน มันฮ้อนเข้ามาสิไปอยู่เฮือนน้องไม้พออยู่ได้
พออยู่บ่
แม่พออยู่นำหา อยู่กลางเฮือนเนาะมันสิเย็นกว่านี้นี่มันแดดมันเริ่มเริ่มอันแย่ลงมาสิ
อืม
ตะเวน
จ้ะ
<laughs> มันนั่น
สันนี้ก็เพิ่นเพิ่นเผาอย่าได้อันนั้นกองไฟเลย
อืม
อ้าวบ่ฮ้อนก็ได้
คืออัน เฮาไปอยู่นั่งอยู่หั่นพอมาพอไปถ่ายเขาน้องชงคอยพูนนั่นคือว่าพออยู่
อืม
บ่ฮ้อนซำนี้
เพี้ยเลย
มีแต่ ปลูกต้นมะม่วงอันนั้นใส่มุง จักสอง
สามต้นเนาะ
จักสามต้น มันจังสิฮะห่มพอดี มันก็บ่ใหญ่ไปไหนดอกงามันเนาะ
โดย
พอดีเพียงนังค่ายนะอย่างสูงสุด มันบ่ใหญ่ดอกกิ่งมัน
โจมต้นบกมาตั้งจึก เรื่องจ่อยผมดี ไปบกหน่อย
<laughs>
โจมมาตักจึกไว้
ต้นต้นคูน ต้นคูนก็ เป็นห่มคักนะ ติดไว้ต้นคูนเนาะเห็นเขาเจ้าปลูกเนาะ
ติดไว้ พอคนนอนลำสำแขนก็ติด
นี่ ยามมัน จากหน่อยนะเดือนหกนี่หาคนปลูก
ใส่ไปทางหน้าเนาะ
อืมโอ้ยมันเป็นดอกของเขาซื้อกันนะได้เห็นเขาแก่
เด้
โกคูน เห็นเขาเริ่มซื้อเขาขุดเขาก็ห่อเฮ็ดคืออันห่อกกน้ำเต้าน้ำเพื่อนไม่จอนนะ
อันกุกบกนี่ก็เขา จะเขามา คนคนคนเลย เขาเอาเอาดินเอาหยังแยงอ้อมเอาเชือกหัดหัดข้างใน หัดเงา
อ๋อ
สำนี้แหละเขาเขาต้องการ
อืมอืม
ที่เพิ่นรู้จักนี่เพิ่นมาเอาเด้อ
อืม
จักเพิ่นเข้าไปยังบ่ฮู้
อืม
ลีแต่ง่าง่าเล็กน้อยออกออกไปเลยนะ
โอ
แก่ยกไปเลย
้ เขาไปเฮ็ดหยังเนาะ ต้นใหญ่ดีบ่ได้เอาเนาะ
บ่ได้เอาซำนี้เขาไปปลูกเขาว่าปลูกปลูกปลูกมันติดไว้
เออ อืมอืมอืม
เขาคิดว่ามันสิตาย
อืม บาดอันน้ำเพื่อนมาจอนบัดเขาโกนลงไปบัด เขาเอานั่นห่อเลยถึงหักมันเนาะ
ห้าห่อแล้วนี่ห่อกันเลย
บัดเขาเอาไปลงคุมแล้วเขาแก้ออกบ่ตะนางมันนี่เนาะ
แก่แล้ว
ห่อแบบบ่ให้ขี้ดินออกแต่เงามันซื่อเนาะ
แม่น
เบิ่งนี่ กกเงินกกมังน้ำเต้า กกมังน้ำเต้าอันนั้น
เด้เขากูบกใหญ่ใหญ่ๆเรื่องนี้
แต่มัน
ขึ้นเลยเขาเขาขุดเขา ห่อห่อทันมาเอา
อืม
ห่อหิงไว้
มีแต่ว่าหากินข้าวกินน้ำนะบัดนี้เนาะ
ได้
หากินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะคือว่านั่นเดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยคำว่าบ่เพิ่นนั่นก็มื้ออื่นจังเทเพราะว่ามื้อนี้ก็น้องๆก็เฮ็ดเฮือนน้องไม้เด้
ได้
อ่าคำว่าฝนตกฝนหยังก็เบิ่งแน่น้องจ้อยหาแนวมาตุ่มมันจักหน่อยอย่ามันสาด
เขาบัดนั่นแหละมาแปลงมาพกไว้
อืม อืมตอนแดงมาปกไว้ยามนี้ครับมันตกแล้วมันอยากลมเนาะ
แม่น
มันลมมันสาดเขามันซึกมันสิแข็ง ในมื้ออื่นตอนเช้าจังพากันเฮ็ดในครับนั่นแหละ เออ เฮาบ่มาเฮาบ่ได้มาดอกบอกแจ้งบอกเลยมื้ออื่น บ่ได้มาดอกมันเฮือน เป็นเคยก็ว่าแม่นแต่ก็ญาติพี่น้องกันก็ว่าแม่นมันใกล้กันเฮือนใกล้กันเลย
มันไก่เนาะ
แม่น แปะกันกับเพื่อนผู้เพิ่นเชื่อมนี่แหละ แปะกันเลย ต่อกันเลยใกล้กันมื้อเช้านี่ก็ไปปลูกตูบปลูกพางซอยเพิ่นแล้วเพิ่นได้จังได้มามื้อเช้านี่
สำคนเฮือนเดียวแหละมันไก่กัน
ใกล้กันเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แม่นฮอดถึงกันเบิด
เวียก เวียกเฮือนเฮาบ่ให้หมู่มา
แม่น
เออกองมัน
บ่ได้ปะได้ถิ่มกัน ประมาณนี้แหละสะดุ สบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดี
ป้าฮ้อนอยู่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่า
เออ จะ
พี่น้องเอ้ย
จะใหม่ขนาดเนาะเออ
สิได้อัน ซื้ออัน สีมาทาบานประตูใหม่ดุงมันบ่ทนน้ำฝนสีอัน
มันบ่
อ่าเพื่อนน้องลาวแฮงออกเบิดเลย ออกเบิดเลยเพื่อนน้องลาว
แม่ว่าประตู
เอาโทรไปให้ทั้งห้านอยู่เมื่อเช้านี่ เพิ่นอยากเอามาใช้เอาอันสีมาใช้มาแทนคือเก่าแทนก็คือเก่าและถือผลมันก็ออกคือเก่าเฮาว่ะ
มันสีเก่าบ่ได้ มันต้องสีสี
อ่า
เป็นไปไปหยกไปเยอะมันจะปน
จาก จากเพิ่นสิอ่าใช้แบบรายแล้วได้สิไปคุยกับทางห้านเพิ่นใหม่เพิ่นว่าข่อยใช้มาสองปีแล้วคือบ่เห็นเป็นหยังเฮือนข่อยเพิ่นบ่เป็นแนวใดมาเบิ่งกว่าว่าเฮาโทรใส่เพิ่นเมื่อเช้า ออกเบิดได้เฮือนน้องดาวออกเบิดอันนี้มันถือแค่อายมันซื่อได้นี่
ออกแล้วเนาะ
แม่น บ่ได้
มันเป็นคนลา
อ่า บัดตอนเขาน้องจ้อยเฮ็ดปูนเฮ็ดหยังติดตอนเอาน้ำล้างบัดบ่ออกน้ำพ้นที่ว่ามันเค็มบ่มันกัดบ่คือว่าแนวใดเฮาอ่ะ
โอ้พอพอออกเลยเราไปเดียวกับเป็น ซีพอ
แม่น
ฝนตกใหม่มัน
มันบ่ติดไหม้เลย ผิดพลาด
กูบาทเลยนะ
แต่ แนะนำว่าตอนทาทำบิดมันก็งามอยู่บ่ได้มันมันบ่ทนนี่แหละ
ทาทางไหนใดเนาะ
มันสิเก็บอยู่แต่ทางในนั่นแหละพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิร่ำลาไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิร่ำลาไปแล้วพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะฮักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ